อันนี้มันล่อหน้าล่อตาจังเลยนะครับสี่ตัวนี้ นั่นไงฮะหมื่นสองฮะผมพอเลยนะฮะตอนนี้ผมบวกมาโอ้โหตั้งแต่ต้นนี่สองหมื่นกว่าแล้วนะครับ สวัสดีครับวันนี้มาพบกับเกมใหม่จากค่าย PG Slot นะครับอันนี้เป็นเกม Five Number Hi-Lo นะครับให้เราทายว่าเลขตัวต่อไปจะสูงหรือต่ำนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาเล่นเป็นตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ผมแทงไปนะครับสังเกตที่ด้านบนนะครับด้านบนจะเป็นรางวัลที่เราทายได้นะครับอันนี้ผมกด bet ไปนะครับกด bet ไปทีละสองร้อยห้าสิบนะครับ bet ขั้นต่ำทีละห้าบาทนะครับอันนี้สี่สิบหกต่ำแน่นอนครับสี่สิบผมว่าต่ำแน่นอนนะครับเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับสิบแปดน่าจะสูงนะครับทายไปนะครับสังเกตด้านบนนะครับจะเป็นรางวัลที่ผมทายถูกนะครับสามตัวทายถูกจะได้ห้าร้อยนะครับโอเคผมทายอีกนะครับห้าสิบนี้ต่ำแน่นอนครับไม่มีสูงกว่านี้เลขจะสุ่มมาที่หนึ่งถึงห้าสิบเท่านั้นเองนะครับผมทายถูกไปได้มาแปดร้อยนะครับสังเกตดูนะครับสิบสามน่าจะสูงนะครับสิบสี่น่าจะสูงนะครับสามสิบผมไม่กล้าเล่นนะครับมันอยู่กึ่งๆระหว่างกลางนะครับแต่ถ้าเราทายถูกนี้รางวัลมันจะคูณเยอะอันนี้สามสูงแน่นอนนะครับเปอร์เซ็นต์เยอะนะครับเปอร์เซ็นต์สามสิบที่ผมไม่กล้าเล่นนะครับผมเล่นตัวเดียวแล้วกันนะครับระวังไว้นะครับอ่ามาแล้วครับสี่สิบตัวเดียวมาตอนนี้รางวัลผมได้มาอยู่ที่ สองพัน กว่าบาทแล้วนะครับสี่สิบสองผมว่า low นะครับยี่สิบหกนี่ผมไม่กล้าเล่นนะครับคือเล่นมันก็เยอะนะครับถ้าผมเล่นดูนะฮะรางวัลมันจะ หกพัน เลยนะครับถ้าผมทายสูงถ้าผมไม่ทายก็ได้แค่ สามพัน นะครับถูกตัวเดียวอ่ะผมลองนะครับลองสุ่มไปนะครับเผื่อได้อ้าวได้จริงนะฮะอันนี้อยู่ที่ใจเลยนะครับคราวนี้ผมต้องระวังมากมากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะลงตัวไหนดีอ่ะเก้ากับสี่สิบเอ็ดแล้วกันนะครับเปอร์เซ็นต์มันน่าจะมากว่านะครับอ่ะมาแล้วครับ เก้าพัน แล้วนะครับโอ้โหนี่รางวัลเยอะนะครับผม save ไว้ดีกว่านะครับเราเก็บเงินได้นะครับรางวัลคูณไปเรื่อยแล้วเราจะเริ่ม bet ใหม่นะครับเริ่มต้นได้ที่ห้าบาทนะครับแต่ผม bet ที่สองร้อยห้าสิบนะครับ bet แรกนะครับผมจะพยายามให้มันถูกทั้งห้าเบอร์อันนี้ไม่ถูกนะครับอ่ะมาใหม่ครับสามสิบสามน่าจะต่ำนะครับเปอร์เซ็นต์ต่ำน่าจะเยอะกว่านะครับอ่าถูกทั้งห้าแล้วนะครับรางวัลผมจะได้ครั้งแรกมาที่พันกว่าบาทเพราะรางวัลมันจะคูณไปเรื่อยๆนะครับถ้าครั้งแรกให้มันได้เยอะที่สุดดีที่สุดนะครับเพราะหลังๆผมจะเริ่ม save นะครับเอา save save ไปดีกว่านะครับอ๋อถ้าผมเล่นสิบสี่เมื่อกี้ผมก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับบวกมาแค่นิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมเน้นชัวร์ดีกว่าครับถ้าทายต่ำนะครับดูโอ้รางวัลคูณเยอะมากนะฮะแต่เปอร์เซ็นต์สูงน่าจะเข้ากว่านะครับอ้าวมาแล้วนะครับจะ สามพัน แล้วนะครับอันนี้มันกึ่งๆนะครับผมไม่กล้าลงเลยผมเสียดายเงินมากเลยเราได้กำไรมาแล้วอะ เอาไงดีผมว่า ถ้าแทงนี้คูณเยอะมากเลยนะครับไป เจ็ดแปดพัน เลยนะครับผมเก็บดีกว่านะครับเริ่มใหม่นะครับใจเย็นๆนะครับ bet ใหม่นะครับใจเย็น ห้าสิบนี้ต่ำแน่นอนนะครับเก้าน่าจะสูงนะครับ bet แรกต้องให้ได้ห้านะครับต้องให้ถูกห้านะครับ ผมกดรัวๆไปเลยนะครับอ้าวมาได้เฉยนะครับ bet แรกผมมาพันกว่าแล้วนะครับ อันนี้หนึ่งมีแต่สูงอย่างเดียวนะครับห้าสิบโอ้ยเหมือนฟรีเลยครับ อันนี้ง่ายมากครับเหมือนได้มาฟรีเลยนะครับแต่ว่ามันก็ได้มาไม่เยอะนะครับบวกมาแค่ร้อยกว่าบาทเองเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันง่ายนะครับอันนี้อันนี้สามตัวนะครับได้มาพันแปดนะครับลองดูนะครับ พลาดไปนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ bet ใหม่นะครับ ผมเล่นเยอะไปเมื่อกี้ อาจจะเป็นรางวัลผมยังไม่เยอะนะครับ ผมก็เลยเล่นไม่ระวังนะครับ อันนี้ bet แรกนะครับ ผมจะลงไป ห้า หมายเลขเลยนะครับ พลาดอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับ ผมจะเน้นรางวัลคูณเยอะๆนะครับ ถ้าเราทายถูกทั้งหมด ห้า ตัวมันจะยิ่งคูณเยอะเข้าไปนะครับ bet แรกผมเอา ห้า ตัวเลยนะครับ อ่ะถูก ห้า ตัวแล้วนะครับ ต่อไปเอาชัวร์ๆนะครับ สิบหก น่าจะสูงนะครับ ถ้าถูกรางวัล สองพัน กว่านะครับอ่ะถูกนะครับ สูงนะฮะสิบ สิบนี่ง่ายมากนะครับ ผมผมมั่นใจตัวเดียวนะฮะ ตัวอื่นผมไม่กล้าเล่นนะฮะ มาบวกมาเป็นพันเลยนะครับ สังเกตผมแทงแค่ตัวเดียวนะครับ บวกมาเป็นพันเลยนะฮะนี่ฮะ เราจะลงอย่างนี้ครับ เปอร์เซ็นต์ผิดเราจะน้อยนะฮะ โอ้โหสิบบวกเป็นพันเลยฮะ โอ้ถ้าผมแทง สิบสี่ ด้วยก็บวกมาอีกเป็น เจ็ดพัน เลยนะครับ ถ้าเอาทั้ง สอง ตัวได้ เจ็ดพัน กว่าเลยนะครับ ผมคิดหนักเลยครับ ผมเอาชัวร์ดีกว่านะครับ เอา สิบ ไปอย่างเดียวครับ ทีละตัวครับ มาแล้วครับ โอ้เสียดายอยู่นะครับ เมื่อกี้ถ้า สิบสี่ มาด้วยก็ได้นะครับ แต่อย่าไปเสียดายเลยครับ เออเอาชัวร์ดีกว่าครับ เก้า มาฮะ ตัวเดียวพอครับ บวกมาพันกว่าเลยฮะ นี่ฮะ ถ้ารางวัลเราคูณเยอะๆนะครับ เราค่อยๆเล่นอย่างนี้นะครับ อันนี้มันล่อหน้าล่อตาจังเลยนะครับ สี่ ตัวนี้ ผมได้ หมื่นสองพัน เลยฮะ ลองดูนะครับ นั่นไงฮะ หมื่นสองพันฮะ ผมพอเลยนะฮะ ตอนนี้ผมบวกมา โอ้โห ตั้งแต่ต้นนี่ สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ใครที่สนใจนะครับ แอดไลน์มานะครับ สอง สอง สี่ FGBet นะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ